สวัสดีครับ อยู่กับผมช่องบ่าวโยวิถีอิสาน หรือว่าบ่าวโย โซเฟอร์รถแห่นะครับ เออมื้อนี้ก็เป็นวันที่สองกันยา กันยายนเนาะพี่น้องเนาะพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลา เจ็ดโมงครึ่งนะครับ มื้อนี้ผมอยู่อัน อำเภอราศีสไลเนาะพี่น้องอยู่แถวเขื่อน ราศีนี่แหละครับ วันนี้ผมมาเก็บเห็ดเนาะพี่น้อง อ่า ไปเบิ่งกันเลยครับเห็ดสิเป็นเห็ดหยังเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ เห็ดเผิ่งขมตัวนี้พี่น้อง ไป นี่ดอกหนึ่งพี่น้องสองดอกครับผมนี่ โอ้ยงามครับเนาะพี่น้องเนาะ อือ นี่ครับผม ไปใส่อีก โอ้พี่พี่ นี่ดอกหนึ่ง นี่พี่น้อง ปาดงามครับว่ะ อืม
เว้ยดอกพุ่นกันเออ
นี่ครับผม นี่พี่น้องสามดอกครับผม โอ้ยน้องพี่น้องเนาะ พอได้ถือมีดมานำมีอยู่ทั้งรถเว้ย มาตัดตีนมัน
หาเก่าก็ได้ดอกหามาโลด โอ้
โอ
ดอกงามพอแล้วอยู่เด้พี่น้องเอ้ย
้ย เนาะ งามคักแม่ นี่ครับสามดอกครับผม อุ้ย มือ โอ้อ่อนสอน นี่ครับ อืม มาถ่ายรูปเนี่ย ถ่ายรูปยัง เอ้ยพี่น้องเอ้ยนี่เลยครับ
เก็บเลย นี่กำลังตุ้มๆงามเลยเด้พี่น้อง
อืม ว้าพี่น้องเอ้ยออนซ่อนดอกเห็ดไหมครับ สี่ครับ เก็บครับผม ตามมาตามมา นี่ครับ อืม คอขาดแล้ว หัวหมูหนึ่งครับเจ็ดแปดดอก
เอามีดปาดเลย
อืม นี่ครับ นี่พี่น้องเอ้ยอ่อนซ่อนครับ ดอกนี้ก็ดอกนี้ครับผม นี่เนาะพี่น้องเนาะ นี่ครับ
เออ
โอ้ยอ่อนซ่อนดอกเห็ด เห็ดเปิงขมเด้อพี่น้องนี่ เสียบคือยังนี่ครับ
เห็ดเพิงกระดาเจ้าเห็ดเพิงขม อ้วนมันไปเก็บมาขายกี่กล่อง
ดอกนึงเด้อพี่น้อง
ผู้ปีเนี่ยนะ
สามดอกครับผมนี่โอ้ย
เออ
อ่อนซ้อนเห็ด นี่ครับงามๆครับผม
นั่งเก็บกับบ่าวโยอยู่นี่
ได้สองดอกลองคิดถึง
อ้าว
เห็นมาเบิ่ง
ดอกงามๆเลยพี่น้อง นี่ครับ นี่ครับดอกหนึ่งครับผม นี่ครับ หาไปเรื่อยๆน้ำทรายปลานะครับ <laughs> หลงหมู่แล้วครับผมมาผู้เดียว หมู่อายหมู่อันนั้นพี่นางเพิ่นก็ไปอีกทางหนึ่งนะครับผม มาตามหามีดมีดเสียเนาะพี่น้อง มาผู้เดียวครับ ดอกหนึ่งครับผม ดอกจุ่มมัน เห็ดหยังเห็ดขาว นี่ครับพอเห็ดไข่พี่น้องเห็ดขาว ครับ นี่ครับดอกหนึ่ง กระพุ้นดอกหนึ่งครับ นี่ครับดอกหนึ่ง นี่พี่น้อง โอ้เห็ดก็หายากพี่น้องเอ้ย พี่น้องเห็ดบวกครับ โอ้ยมีดผมก็เสียจะไปวางลงถิ่มใส่บุนี่ อืมน่าสิมีหลายๆดอกเนาะพี่น้องอย่า เอ้ยยาวอาดลาด พี่น้องเอ้ย เห็ดแดงครับผมนี่ พี่น้อง เนาะพี่น้อง นี่ครับ นี่เนาะพี่น้องเนาะ เห็ดที่ใดนะครับ เห็ดผึ่ง นี่เป็นเห็ดผึ่งขมครับ ดอกใหญ่ๆกับงามๆ ครับ ได้เห็ดแดงดอกเดียวครับผม หายากเนาะพี่น้อง มาที่หลังเพิ่นครับ เห็ดเห็ดหยังก็เห็ดไข่เพิ่นวะ นี่เนาะครับ ดงภูดินเนาะครับเนาะ ดอกงามๆครับ ต้นๆใดเถื่อ เห็ดเห็ดไข่เนาะพี่น้องเนาะ ครับ อ่าดอกงามๆพี่น้องเอ้ย โอ้ นี่ดอกนึงครับผม โอ้น้ำกระไหลพี่น้องเอ้ย นี่ครับ โอ้ยมันเน่า เอาเวิร์ดแล้วครับผม นี่ครับพี่น้อง เห็ดปวกครับโอ้ยพี่น้อง ดอกห้าวได้ใดนี่ยะ ขอเก็บครับผม อืมพี่น้องเอ้ยเบิ่งตีละ ดงผู้ครับดงผู้ อำเภอราศีสไลครับผม ทางออกมาเนาะพี่น้อง นี่ครับผมออกมา กำลังสิกลับบ้านนะครับพอ เห็ดผึ่งเนาะพี่น้องดอกใหญ่ๆเลยครับนี่ พี่น้อง ดอกใหญ่ครับผม
ได้ก็
ถ่ายวิดีโออยู่เมีย
เปิงอืมเบิ่งตีราคาอีพ่ออีแม่ หายกว่าผู้สาวอวกหมดเลยนี่
นี่พี่น้อง เห็ดเพิงครับผม สองดอกใหญ่ๆเลยพี่น้องเอ้ย อึบ อืมอย่าอย่าพี่น้องเบิ่งเอาโลด ครับ ไปครับผม
เอาหนึ่งสองสาม
อ้าว
ค่ะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ไว้ซ้ำนี่เด้อพี่น้องเด้อโอ้ยมาบ่ทันพอชั่วโมงอยู่พี่น้องมึงแน่โพดโพหลาย คันบ่ว่าสิไปฉีดวัคซีนนี่สิย่างมันเบิดมือเบิ่งพี่น้อง ค่ะสำหรับคลิปนี้เอาไว้ซ้ำนี่ค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะ บ่าวโยวิถีอีสานกับเฮียโอ Channel เด้อค่ะเด้อติดตามกันยาวๆเลยนะจ๊ะ ขอบคุณค่ะ